มาดูทางฝั่งของอันเชลอตติกันบ้างดีกว่านี่ตอนแรกคือทีมชาติบราซิลเขาบอกเลยว่า
<laughs>
จะรอ แต่เอ๊ะ
ตอนแรกเหมือนเหมือนคุยปิด job แล้วด้วยนะ
ใช่ไหมว่าจะเป็นอันเชลอตติเนาะ
เหมือนประกาศ official แล้วไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ยังไม่เชี่ยวยังไม่เชี่ยว
เออก็งงเลย ว่า
แต่ทำไมอยู่ดีๆเนี่ยมันอาจจะมี มีเขาเรียกนะเปลี่ยนใจอย่างนี้ป่ะ
ผมว่าอันเนี้ยคือคุยปากเปล่าจบแล้วด้วยนะไม่นั้นน่ะ ทำไมสื่อบราซิลถึงไปจี้เฟร์นันโดเดนิสกุนซือของบราซิลและคาเซมิโร่ออกมาปกป้องว่าเฮ้ยคุณอย่าเพิ่งพูดถึงกุนซือคนอื่น
อืม ค่ะ
ตอนเนี้ยยังเป็นผู้จัดการคนที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนนักเตะบราซิลก็รับรู้ไปแล้วอะว่าอ๋อ
อืม ค่ะ อ่าคนต่อไปจะเป็นอันนี้
มิถุนายนปีหน้าเนี่ย เอออันเชล็อตติจะจะมาเป็นกุนซือแซมบ้านะครับแต่ว่ารอบนี้ฮะ เออว่ากันว่าเรอัลมาดริดเองเนี่ยก็คงหาตัวแทนไม่ได้ครับและเอาตามตรงนะตอนเนี้ย ตลาดของโค้ชอะมันก็ไม่ได้ใหญ่นะครับคือโค้ชระดับ
อืม
world class เนี่ยนับคนได้เลยนะ
อุ้ยระดับเรอัลมาดริดอ่ะคุณจะไปเอาเนาะใช่ปะเขาเขาก็ต้องแบบติดแบรนด์มามีชื่อเสียงมาประมาณนึงแล้วอ่ะเพราะ
เออ ก็เอาง่ายๆก่อนจะไปดึงอันเช่กลับมารอบสองเนี่ยก็ไปควานหาคนนู้นคนนี้มาแล้วมันก็ไม่
อืม
work ไงถึงขนาดว่าซีดานไหมไปเอาอีกรอบหนึ่งไหมเห็นไหมว่าจริงๆแล้ววนเวียนอยู่ไม่กี่คนนะ
ใช่ ใช่
เรานับคนในสิบคนเองมั้ง
ทีเนี้ยก็เลยกลายเป็นว่ามีข่าวมานะคะว่าทางของเรอัลมาดริดเนี่ยอยากจะคุยสัญญาใหม่กับอันเชล็อตติ
ครับ
นะเตรียมเจรจาเซ็นสัญญาเพิ่มอีกสองปี
เออ
ก็คือพอใจในผลงานแหละก็เลยอยากจะเซ็นต่อแต่ทีเนี้ยประเด็นคือบราซิลก็อยากได้ไงทีเนี้ยราชันชุดขาวเองก็เลยต้องมีแผนสองอะนะคะก็คือถ้าอันเชล็อตติไม่ต่อสัญญา
อืม ครับ
ก็จะเป็นทางด้านของเลโอเนลสกาโลนี
โอ
อ่าที่อ้ยากจะได้มาคุมทีมแทน
โห รุ่นพี่เมสซี่
ก็ ทางสกาโลนี่เองนะคะก็บอกว่าคือให้สัมภาษณ์ก่อนเลยเขาว่าไม่อยากทำทีมชาติแล้วเหมือนกัน
ทะเลาะกับประธานสหพันธ์มั้งรู้สึกเนี่ย
นะเพราะว่าไปมี ใช่ใช่ไปมีเรื่องกับประธานสหพันธ์ฟุตบอลของอาร์เจนตินา
ของอาร์เจนตินาอ่าโอ้โห
นะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าดีลนี้จะอย่างไร
ครับแต่ว่าก็ ถือว่า ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะ
อืม
ทั้งสองมุมเลยนะครับ ผมว่าถ้าหากอันเชล็อตติสุดท้ายไม่ได้คุมบราซิลจริงน่าจะเสียคำพูดนะ
แต่
มันรับปากไปหมดแล้วอะนักเตะรู้หมดแล้วอะ
ก็จริงก็จริง ก็จริงแต่ว่ามันยังไม่ official ไงเขาอาจจะมองว่า
เออ
ไม่รู้ <laughs> คืออันเชล็อตติเองเขาใจเขาก็ผูกพันกับมาดริดมากแหละอันนี้เลยเดาใจยากไงว่า
ใช่
ต่อต่อให้คุยไปแล้วแต่ถ้าสมมติรู้สึกว่า อยากอยู่ต่อจริง
หรือว่ามีนักฟุตบอลเนี่ยที่เขาบอกว่าบางคนเนี่ยพอนักเตะมาแล้วสามารถเปลี่ยนใจโค้ชได้ต้องเป็นนักเตะที่พิเศษเหมือนเออร์ลิงฮาแลนด์มาแล้วเป๊ปบอกโหนี่คุณทำให้ผมเป็นหนุ่มคนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครหรอกครับผมว่าคือจูดเบลลิงแฮมนี่แหละ
อืม ใช่ที่ดูแล้วมันแบบหวือหวาน่าสนน่าแบบน่าอยู่ต่ออะไรเงี้ย
เออ ผมแบบโห เออสนุกมากเลย
ใช่นะคะอ่ะก็
ครับ
รอดูแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไร
ครับ